สวัสดีครับ running notebook นะครับ ในมือผมนี่ก็พัดลม Osuka นะครับ เดี๋ยวก็จะมา unbox พัดลมนะครับ ถ้าสายแคมป์เนี่ยหรือเดินทางเนี่ยบางทีพวกพัดลมพกพาก็มีความจำเป็นนะครับ ก็เลยสนใจตัวนี้มันก็เป็นพัดลมที่ใช้แบตเตอรี่นะครับ ก็ห่อมาแน่นหนาทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็ 1,990 บาทนะครับ แล้วก็จะมีแบตเตอรี่ อันใหญ่มาให้ด้วยนะครับ กล่องก็บอกรายละเอียดที่น่าสนใจนะครับ เย็นนาน 8 ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่ 4.0 Ah นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวที่แบตจุเยอะที่สุดนะครับ 1,990 บาทนะครับ น้ำหนักเบา 2.3 กิโล Durable นะครับ โครงสร้างทนทานแข็งแรง อันนี้เดี๋ยวต้องดูว่าเป็นยังไงนะครับ Custom Wind Control ก็คือสามารถปรับระดับแรงลมได้ตามมือหมุนเลยนะครับ แล้วก็องศาก็สามารถปรับได้ 100 องศานะครับ กันฝุ่นกันน้ำด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟ LED ด้วยนะครับ แล้วก็มี Easy Hook นะครับ ก็คือสามารถจะเกี่ยวได้หลายแบบนะครับ จะมีสติ๊กเกอร์ตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าแกะแล้วเนี่ยก็แสดงว่ามันถูกเปิดนะครับ ความแข็งแรงของมันอันนี้อันแรกก่อนนะครับ แล้วก็มีกล่องนี้นะครับ ก้อนแบตเตอรี่ 20 โวลต์ นี้ก็มาถึงตัวพัดลมปึ้ง คู่มือร่วงไปแล้วนะครับ ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือวัสดุนะครับว่ามันเป็นยังไง นี่นะครับ ตัววัสดุ อันนี้ถ้าผมจับดูวัสดุเนี่ย ก็ดูดี การออกแบบ ก็สวยงามทีเดียวนะครับ ดูแข็งแรงทนทาน นี่ก็ปรับขึ้นลงอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ที่เขาบอกว่า Wind Shield Control ระดับตามมือหมุนได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่เสียบแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ไฟ LED ตรงนี้นะครับ ก็จะมีฮุกเอาไว้ยึดด้วยนะครับ แขวนแบบ upside down เงี้ยนะครับ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็แข็งแรง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับ ดูแล้วก็มีน้ำหนักแข็งแรงดูดีทีเดียวนะครับ ตอนที่จะประกอบใส่เข้ามาเนี่ย ก็คือตรงนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับ แล้วก็ดันใส่เข้าไปเลยนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ ส่วนอันนี้ ก็จะต้องเป็นสายชาร์จนะครับ นี่นะครับชาร์จ ดูแล้วเนี่ยพัดลมอันนี้ ก็จะต้องใช้แบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับที่เสียบแบตเตอรี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ชาร์จก็เสียบไปตรงนี้นะครับ packaging การออกแบบนะครับ ตัวสินค้าเนี่ยก็ดูมีคุณภาพนะครับ แล้วก็รายละเอียดที่ให้มาก็โอเคนะครับ น้ำหนัก 2.3 กิโลกรัมนะครับ ก็ใหญ่ทีเดียวนะครับ แล้วก็นี่ครับใช้งานได้หลากหลายนะครับ ก็จะประกอบแบตเตอรี่เข้ามาแล้วนะครับ จริงๆเขาให้ชาร์จไว้ก่อน 6 ชั่วโมงนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะประกอบเลย ปึ๊บกดก็เข้าเลยนะครับ ทดสอบการใช้งานดู สุดยอด เขาบอกว่าเปิดด้วยแรงลมปกตินี่ก็ใช้งานได้ถึง 8 ชั่วโมงนะครับ นี่ก็เย็นมากเลยนะครับ ที่เป่าตัวเองได้ ปรับแรงลมได้ตามต้องการ นี่ก็ไฟ LED นะครับ ถ้าอยู่ในเต็นท์นี่ก็ผมว่าโอเคเลยนะครับ มันปรับละเอียดได้เลยนะ ดูแข็งแรงการออกแบบนะครับ วัสดุโอเค ถ้าถามผม 1,990 บาทก็ไม่แพงนะ ถ้าเกิดการใช้งานมันได้ 8 ชั่วโมงตามนั้นจริงๆนะครับ เพราะว่าวัสดุอะไรต่างๆมันดูดีนะครับ ดูโอเคมาก unbox ให้ดูนะครับ พัดลม Osuka แล้วก็วิธีการใช้งาน โอเคเลย